นี้เนี่ยครับก็ต้องขอบพระคุณไปถึงพี่น้องคนบุรีรัมย์นะครับเรารอคอยโอกาสนี้มา เป็นเวลา สาม ปีนะครับที่จากสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นวันนี้เนี่ยพี่น้องคนบุรีรัมย์นะครับได้ต้อนรับ นักวิ่งระดับอีลิท ที่ได้มาร่วมวิ่ง ในงานบุรีรัมย์มาราธอนซึ่งเป็นสวรรค์ของนักวิ่งไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติวันนี้พี่น้องคนบุรีรัมย์รอคอยโอกาสนี้ที่จะเปิดเมืองบุรีรัมย์ต้อนรับ นักวิ่งระดับอีลิทหรือนักวิ่งคนไทย หรือต่างชาตินะครับที่มาร่วมวิ่งในรายการบุรีรัมย์มาราธอนเราพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอำนวยความสะดวกในด้านสถานที่พัก นะครับเรื่องอาหารการกินเรื่อง การดูแลระหว่างวิ่งในสนามเรายืนยันนะครับด้วยมาตรการ ป้องกัน โควิดของเรานะครับ ทางสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ดำเนินการควบคู่กันไปกับทาง สโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทางสนามนะครับที่ที่ได้อำนวยความสะดวกกับนักวิ่ง เราพร้อม ทุกอย่างครับขอบพระคุณครับ
ครับมีตอนนี้เที่ยวนี้มีนักวิ่งนักวิ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
นักวิ่งตอนนี้เนี่ยร่วม สามหมื่น กว่าคนนะครับที่มาร่วมวิ่งในการรายการบุรีรัมย์มาราธอน เรื่อง นักวิ่งนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีระบบในการดูแลได้อย่างดียิ่งจากประสบการณ์ที่เราได้จัดมา หลายปีที่ผ่านมาครับ
ครับคาดว่าจะมีเงินสะพัดในเที่ยวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
ก็ เงินก็น่าจะ ร่วมหลักน่าจะเหยียบถึงหลักพันพันล้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่ใช่เฉพาะคนบุรีรัมย์คนจากทั่วประเทศและต่างประเทศได้มาร่วม รายการ บุรีรัมย์มาราธอนในครั้งนี้ครับ
ใครถามเป็นอะไรไหม
ครับท่านครับในเรื่องของการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ของบุรีรัมย์ให้กับชาวต่างชาติได้รับชมเราเป็นยังไงบ้างครับ
ในในในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะครับหรือรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวของบุรีรัมย์นะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาท ยุคแรกปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงปราสาทยุคปัจจุบันนะครับก็คือปราสาทสายฟ้า นะฮะคือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ทุกท่านเนี่ยจะได้เข้าไปร่วมนะครับในสถานที่บริเวณนั้นเรื่องจากเราสตาร์ทนะครับในสนามช้าง International Circuit นะครับเพราะฉะนั้นจุดไฮไลท์ต่างๆเนี่ยปราสาทยุคสองเนี่ยนักวิ่งทุกท่านจะได้สัมผัสครับ
มีอะไรไหมครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ครับ